ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าขสู่เกม f i n i ไนท f แอนดซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันในพาร์ทที่2กันแล้วเรามาเริ่มกันต่อเลยและกันในคืนที่2ไปเลยหวังว่าคืนนี้มันน่าจะมีหุ่นอนเเมตอนนกมาหลอกรลอมผมแล้วใช่ไหม เราอยากเขียนสปริงแทนแบบชัดๆด่ามันอยู่ไหนแล้ววะ

ไัมาหลอนอะเฮ้ยเสียงไรเฮ้ยฮัลโหลไปไหนเฮ้ยก้องเออเลอร์ก้องเออเลอร์ชิบหายแล้วรีบูทรีบูทรีบูททำไม่ได้เต็มรีบูทก่อนเลยเร็วสิเร็วสิโอเคเดี๋ยวแล้วอะฮะอะมันเฮ้ย huh. อะไรอ๋อตู้เกมตกใจนึกว่ามีใครจ้องหน้าอุ้ยเมื่อกี้มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เราต้องรอดด้วยนี่อดิโอะไรอะไยโอเคโอเคโอเคเราต้องรอไกลๆใช่ป่ะเอ้าช่องเอเลยอีก อืมอืมฮัลโลอ่ <Hi. S 1> ออามเล่นเสียงฮเอ้ยอะไรอะไรทำไมแดงชิบหายแล้วไม่แดง <c oughs> มันอยู่นั่นเขาจองแอร์หรอไม่ อ,อยู่นี่ใช่ไหมผมต้องรอ,งองมานี้จะไม่ <Hi. S 1> หายไปไหนแล้ว ันหายต้องเออมันอยู่นี่ผมต้องรอ,อก,กลับมาใช่ไหมเย่ <c oughs> ตอนนี้มันอยู่นี่แล้ว <c oughs> อะหายผมล็อกกล้องไว้ก่อนโอเค แคม1ีเหรอไม่หรือว่าอุ๊ยวิดีโอเวอร์เลอร์ถ่ายแล้วพร้อมก่อน CAM ม่ได้สเต็มรีบูสโอเคนี่สปริงแท็บอยู่นี่ต้องเทอูดิโอตรงนี้ถ้าเกิดแบบตรงนั้นมันคือมันจะมาโผล่แคม12สองกับแคมหนึ่งได้โอเค อ,อเดีอล์เรอเลยอีกแล้วเดียว่าดีไว้ดีโบอยู่ไหนต้องอเออหรอไม่ไม่อยู่ขยัหยบ รัวเลย <Hi. S 1> เร็วต้องรีบูกก่อน <Hi. S 1> ต้องไเ,เร็วโอชิหายแล้วมันมาผมควรทำไงผมควรทำไงผมควรทำไง <Hello. S 1> ออดีโอตรงนี้โอเค โอเคอ๋อมันมีเสียงแจ้งเตือนใช่ไหมมันเลยมาห้องเราอ่ะฮะฮลโอ้ huh. <Hi. S 1> oh, แล้วก็ช่องแอร์มันพังพอดีเอาวิดีโอเออเลยแป๊บนึงว่าที่จะเออเลอร์เฮ้ยออเด็กโอ่อนโอเครีบูตระบบโอ้ยสองอัน เอาดรก่อน่ะน่าจะสำคัญกว่าแล้วก็ไอ้ยอเอองเอช่องเอช่อชองอชอชองอช่อช่องอช่อช่องอช่งช่องอช่องช่องอช่งช่ง่องช่องงช่ององงองอชงงอ Ok Hello, hello, hello Ok Nó, ở đâu Ok, nó ở you know. โอดีโอเออรลยอีกแล้วอาเอ้ยออ้ยมันปีท่อทิพายแล้วเฮลโหลอ้ยพ่อมันล็อกอยู่ลงมาแล้วช็อกแอร์พังนี่มันขี้โกงเลยนะลงไป ปีถอยแล้วเ okay. คครับไม่รสต็มรีบูท okay. เะเบอร์เลอร์อะไรต่อหน้าไปกี่เห็นนะ <Hello. S 1> เดี๋ยวดีโอโอเคมันอยู่นี่มันอยู่นี่ไม่หช่ไปไหนหรอกโอเคเหรอไม่มันมันเดินไปไหนมันเดินไปไหน <Hello. S 1> เดี๋ยวเออดิโอเฮ้ยอดีอยว ดูพูดจรรเร็เวเร็วสิเร็วสิมันนานมากเลยเอ้ยช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์พังช่องแอร์พังอย่าพึ่งมานะโอเคไปแล้วเดี๋ยวดิโอโอเคโอ้อโหอ,อยู่ช่องนี้เหรอไม่ผมปิดผมปิด ผมปิดไม่ให้ไปผมไม่ให้ไปผงไมาด้ไว้ลงมาไงโอเคมันลงมาแล้วมันลงมาผมก็ปิดช่องแอร์นี้เลยละกันมาอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนโอเคหกโมงแล้วโอ้ยหลอดตัวไปทีแล้วทำไมเสียงมาแสบหูเลยเกิน คราวนี้เราเป็นบอลน,นี่มันต้องให้โฟแล้วก็มีตามมันไปแน่เลยไม่ไปโอ้ยไม่ไปครับไม่ไป จะเดินไปที่อืน่นนี่มันไอ้ที่ผมปิดประตูใช่ไหมอ่ะไอ้ภาคแรกอะ่ะโตทำงานของผมใช่ไหมนี่รอยคาบอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยฟอลมีอีกแล้วไม่ตาม อันนี้เอฟ็อกซี่ส่วนฝั่งนี้อ๋อปกติเหมือนเดิมหรือมันจะให้เราโฟล l o อง e มีจริงๆกันนะ ผมไปทางขวาขวาแล้วขึ้นไปผมทำได้เจ้ามีอย่าทำลายผมนะผมจะเดินลงล่างผมจะเดินลงล่างโอเคนี่คือทางที่ถูกปิดเหมือนกันมาผมจะเดินขึ้นข้างบนเออเลิกแล้วเลืนไปซ้าย อ <iyorsun? S 2> <poker phones> <int os> ุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันจะรู้มาจากกำแพงได้ไงอะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย